สวัสดีค่ะ พี่วินกลับมาที่เดิม ไม่ได้เล่นนานมากเลยตรงเนี้ย พี่วินกลับมาที่เดิมโอ้พี่วิน åka båt
Bin.
บินมาเหรอลูก มาเล่นที่เดิมแถวบ้านของเราไม่ได้มานานมาก
Bin igen! Bin igen!
ไม่ได้มานานมากๆ พรุ่งนี้ป๊าป๊าไปทำงานแล้ว หมดพักร้อนแล้วค่ะ อากาศก็เริ่มเย็นๆแล้วด้วย อากาศก็เริ่มเย็นๆ ก็
Bin.
ไปเที่ยวไหนก็ไม่ค่อยสนุกละ หมายถึงว่าแบบ พวกเล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะ ฝนก็มีตกด้วยช่วงนี้ แต่อากาศก็ยังสบายอยู่ แต่ไม่ได้ร้อนนะ พอเป็นต้องใส่เสื้อแขนยาวเลย
Bin.
Många bilar เย็นๆ ก็เย็นสบาย ดูความร่วง ดูไอเขาเรียกอะไรอะพวกเกสรหรืออะไรดอกไม้ไอต้นเนี้ยมันจะมีเหมือนดอกมันอะแล้วดอกมันก็ร่วง แล้วเนี่ยมันเป็นทั้งแถบเลยอะต้นนี้ทั้งนั้นเลยอะแล้วดูดีสกปรกมาก แล้วเดี๋ยวเขาก็จะมา ก็จะมีทางของทางเขตอะก็จะมาดูดพวกใบไม้ใบหญ้าจะมีเครื่องดูด ถึงเวลาก็จะมาทำความสะอาด ฝนตกเละเทะไปหมด แต่ตอนนี้แห้งแล้วหรอมั้งพี่ภาวิน เดี๋ยวพี่ภาวินหยุดอาทิตย์หน้าอีกอาทิตย์หนึ่งแล้วอาทิตย์ถัดไปพี่ภาวินก็จะไปโรงเรียนแล้วค่ะ ไม่ได้ไปโรงเรียนนานมากเลย ใช่ไหมภาวินก็จะเปลี่ยนแผนกด้วยไปอยู่กับเด็กที่โตขึ้นอีก
Bin.
หน่อยนึงเพราะตอนเข้าใหม่ๆอยู่ส่วนเด็กเล็กไงภาวินก็จะย้ายเข้าไปอยู่เด็กโตอีกหน่อยนึงเขาย้ายระดับไป เราก็จะต้องเปลี่ยนประตูทางเข้าใหม่ เปลี่ยนที่วางของใหม่ เปลี่ยนล็อกเกอร์ใหม่หมด ก่อนที่เราจะหยุดเราก็เก็บของมาหมดแล้วว่าไงสุดหล่อ หน้ายังแดงเป็นจ้ำๆอยู่เลยนะ เป็นแบบแดดเผาตรงแก้มอะเห็นรอยเป็นจ้ำๆเลย ลงไม่ได้นะครับ เดี๋ยวตกนะครับ ถ้าลงก็ต้อง åka ner นะ åka ner åk ner rutschkanan โอเค อะยัง โอ้ยอันเนี้ยเด็กๆแล้วเนี่ย อันเนี้ยเด็กๆแล้ว <laughs> อันเนี้ยเด็กๆแล้ว อันเนี้ยภาวินเล่นจนโอ้ยรู้หมดแล้วเนี่ย ตะเวนดู ไอสวนสาธารณะดูของเล่นเด็ก แต่ละที่มันก็ไม่เหมือนกัน ก็สวยดี ก็เล่นฟรีหมดเลยอ่ะ เขาก็จะทำไว้ เป็นจุดๆ ตามไอ้พวกสวนสาธารณะก็จะมีสนามเด็กเล่น ตามหมู่บ้านคนที่อาศัยอยู่ก็จะมีสนามเด็กเล่นเป็นจุดๆ จะเล็กจะใหญ่ก็แล้วแต่ แต่ส่วนใหญ่ก็จะมีทั้งนั้นนะมีชิงช้า มีอะไรพวกนี้ ก็ดี ยิ่งตอนที่เราไปแคมปิ้งกันเราก็จะเจอ ไอ้สนามเด็กเล่นทุกแคมปิ้งเลย ดีมาก เขาก็ให้ความสำคัญให้ความใส่ใจกับเด็กพอสมควร พรุ่งนี้เราก็จะอยู่กัน3 คน คุณแม่และคุณลูก2 พรุ่งนี้ป๊าป๊าไปทำงาน ก็ ต้องใช้พลังมากหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไร เอด้าไม่ค่อยงอแงเท่าไหร่ คนที่ดึงพลังงานไปเยอะที่สุดก็คือพี่ภาวินนั่นเอง เพราะว่าไหนจะกินไหนจะนอนไหนจะต้องพาเล่น กินก็ต้องนั่งกินนั่งป้อนนั่งขู่นั่ง บังคับ นั่งให้กำลังใจ หลายสิ่งหลายอย่างใช้พลังเยอะมากกับพี่ภาวินเนี่ย น้องเอด้ายังเป็นวัยที่ ง่ายๆอยู่
Titta.
Kompis kompis เห็นเด็กที่ไหนไม่ได้บอกเพื่อนให้เพื่อนว่าไงเพื่อน เป็นเพื่อนพี่ภาวินหมดทุกคนเลย อย่างน้องเอด้าช่วงนี้ดีมากเลย ไม่อยากให้น้องเอด้าโตเลย ถ้าโตแล้วจะเรื่องมากเหมือนพี่ภาวินไหมเนี่ย เอด้าช่วงนี้ดีมากเลย กินนมแล้วก็นอน จับให้อยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้น
Butter chicken.
อะไรครับ
Butter chicken.
มอเตอร์ไซค์เหรอ ไหนมาไหมไม่เห็นเลย ภาวินเห็นได้ไงไม่มี โอ้ชอบจังเลยมอเตอร์ไซค์
Two.
แทรกตู้มาเหรอ ไม่มี แทรกตู้ก็ไม่มี มอเตอร์ไซค์ก็ไม่มีลูก ไปละ
Bitte
พี่ภาวินสวัสดีครับ ก่อนหมาม่าจะวางวิดีโอแล้วครับ สวัสดีครับทำไงสวัสดีครับ เออเออเออผมยาวไม่ได้ตัดเลย
เก็บแกะ
ไม่ใช่ ได้ยินรถอะไรเสียงแปลกๆหาว่าเขาตัดหญ้า หาว่าเป็นเสียงตัดหญ้า ไปแล้วครับ ไปละบ๊ายบาย อัปเดตเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ